หลวงปู่ศรีมหาวีโรวัดป่ากุง พระป่าสายกรรมฐานที่น่ากราบไหว้ พระราชสังวรอุดม หลวงปู่ศรีมหาวีโรวัดประชาคมวนาราม ป่ากุงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด เดิมชื่อศรีเกิดในสกุลปักกศรีนัง เมื่อวันที่สามพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบ ตรงกับวันศุกร์เดือนหกปีมะเมียที่บ้านขามป้อม อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม โยมบิดาชื่ออ่อนศรีโยมมารดาชื่อทุม ช่วงปฐมวัยท่านเข้าศึกษาที่โรงเรียนประชาบาลวัดบ้านขามป้อม จนจบชั้นประถมปีที่หก จากนั้นได้ไปเรียนต่อที่โรงเรียนสารคามพิทยาคม จังหวัดมหาสารคาม จนจบชั้นมัธยมปีที่สามเมื่อปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ต่อมาท่านได้เข้ารับราชการเป็นครูอยู่ระยะหนึ่งจึงได้บรรพชาอุปสมบท เมื่อปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ณ พัทธสีมาวัดราชรังสรรค์บ้านป่ายางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระโพธิญาณมุนีดำโพธิญาโนเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุทธเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาทางพระพุทธศาสนาเป็นภาษามคธว่า มหาวีโร พรรษาแรกท่านได้ศึกษาปฏิบัติอยู่กับพระอาจารย์คูณอุตโม วัดประชาบำรุงจังหวัดมหาสารคาม ปีต่อมาท่านได้จาริกไปจำพรรษาที่วัดป่าแสนสำราญ จังหวัดอุบลราชธานี และมีโอกาสศึกษาปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนา กับพระอาจารย์สิงห์ขันธยาคโมซึ่งเป็นศิษย์สำคัญของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เมื่อออกพรรษาแล้วท่านจาริกแสวงธรรมไปตามป่าตามเขาต่างๆ ซึ่งเป็นสัปปายสถานที่พ่อแม่ครูอาจารย์พระอาจารย์มั่น พระอาจารย์เสาเคยธุดงค์จาริกมาก่อนหน้านี้ เป็นแหล่งเจริญธรรม ที่ผู้กล้าแห่งกองทัพธรรมได้มาประพฤติธรรมบำเพ็ญเพียร ด้วยเป็นสถานที่อยู่ไกลจากชุมชน ขาดแคลนขัดสนในปัจจัยสี่แต่มีภูมิทัศน์ที่เหมาะแก่การพัฒนาภูมิธรรม สัมมาปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดบ้านนาแก่จังหวัดนครพนม ซึ่งสมัยนั้นยังเป็นดินแดนที่คุกรุ่นไปด้วยสถานการณ์แห่งความขัดแย้ง ด้านอุดมการณ์ทางการเมืองและสังคมแต่ท่านก็อยู่ด้วยความราบรื่นปราศจากอันตราย จนกระทั่งออกพรรษาท่านได้จาริกไปยังจังหวัดสกลนคร จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นการเดินตามรอยทางธรรมของพ่อแม่ครูอาจารย์ คือพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระบุพาจารย์ใหญ่ด้านวิปัสสนากรรมฐาน จนถึงช่วงที่พระอาจารย์มั่นล่วงสู่ปัจฉิมวัย พำนักอยู่ที่สำนักป่าบ้านหนองผืออำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร ท่านได้ขออนุญาตพำนักจำพรรษาและศึกษาธรรมกับพระอาจารย์มั่นด้วย นับเป็นโอกาสอันเป็นมหามงคลในชีวิตบรรพชิตที่มีโอกาสศึกษาธรรมและอุปถากพระบุพาจารย์ใหญ่ รวมทั้งมีโอกาสเจริญธรรมกับสหธรรมิกร่วมสำนักร่วมครูอาจารย์องค์เดียวกัน หลวงปู่ศรีมีโอกาสได้ถวายการปฏิบัติจนถึงวาระสุดท้าย เมื่อพระอาจารย์มั่นถึงแก่มรณภาพก็ได้ถวายสักการะสรีระพระอาจารย์มั่นเป็นครั้งสุดท้าย ในงานชาปนกิจที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร หลังจากนั้นท่านได้จาริกไปจำพรรษาตามวัดต่างๆหลายแห่ง จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ท่านได้มายังวัดป่ากุง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่สร้างมาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี ท่านได้เป็นผู้นำคณะศรัทธาญาติโยมในการพัฒนาวัดป่ากุง จากสภาพวัดเก่าอันโรยร้าง ให้เจริญเรืองรุ่งขึ้นตามลำดับจนกระทั่งเป็นวัดประชาคมวนารามที่งามสง่า เป็นศาสนสถานอันไพศาล สำหรับชาวพุทธผู้ศรัทธาเลื่อมใสในพระศาสนา หลวงปู่ศรีได้จำพรรษาที่วัดประชาคมวนารามวัดป่ากุงตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นต้นมา จนถึงทุกวันนี้ด้วยความเอาใจใส่เป็นธุระในทุกกิจการงานของพระศาสนาอย่างตั้งใจ จริงจังและมั่นคง สิ่งที่เป็นผลงานอันยิ่งใหญ่อลังการของหลวงปู่ศรีคือการก่อสร้างพระมหาเจดีย์ชัยมงคลณวัดผาน้ำทิพย์อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งนับเป็นพระรานิสงส์แห่งแรงศรัทธาของชาวพุทธต่อพระบวรพุทธศาสนาต่อพระสุปฏิปันโน ต่อบารมีธรรมของในหลวงปู่อย่างแท้จริง อีกทั้งยังเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาสืบสานศิลปวัฒนธรรมงานพุทธศิลป์ให้สถิตสถาพรสืบไป พระมหาเจดีย์ชัยมงคลมีรูปแบบอันวิจิตรงดงามยิ่งเป็นศิลปะผสมความยิ่งใหญ่ของพระปฐมเจดีย์กับความโอฬารของพระธาตุพนมกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ประดิษฐานตระหง่านตระการตาด้วยศิลปกรรมอันล้ำเลิศด้วยฝีมือลูกหลานไทย เป็นนฤมิตยกรรมแห่งยุคสมัย ที่เป็นปูชนียสถานสำคัญของคนไทยทั่วประเทศ ของโลกวัฒนาสืบต่อไปในภายหน้า ทุกวันในยามเช้าจะมีคณะศรัทธาชาวบ้านทั้งใกล้และไกลจากหลายถิ่นมารวมกันที่หน้าวัดประชาคมวนารามเพื่อเตรียมถวายภัตตาหารบิณฑบาตพระคุณเจ้า และจะเป็นโอกาสที่พุทธศาสนิกชนจะได้กราบไหว้ขอพรหลวงปู่ศรีอย่างใกล้ชิด ซึ่งท่านได้เมตตาโดยเสมอหน้าท่วนทั่วทุกๆคน การบิณฑบาตเป็นธุดงควัตรที่พระกรรมฐานประพฤติปฏิบัติอยู่เป็นประจำ สำหรับหลวงปู่ศรีท่านจะตื่นแต่ดึกออกเดินรอบๆวัดจนถึงเวลาบิณฑบาต ท่านจึงเป็นผู้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง แม้จะมีอายุถึง เก้าสิบสอง ปีแล้วก็ตาม หลวงปู่ศรีจึงนับเป็นพระวิปัสสนาจารย์กรรมฐาน ที่มีความสามารถอย่างสูงในการแจกแจงแสดงธรรม เป็นพระเถราจารย์ที่เปี่ยมด้วยพรหมวิหารธรรม เป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา เป็นพระป่าพระกรรมฐานที่มีศิษยานุศิษย์ให้ความเคารพศรัทธาอย่างมหาศาล เป็นสมณะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่น่ากราบไหว้สักการะเป็นอย่างยิ่ง ในส่วนของวัตถุมงคลหลวงปู่ศรีได้มีคณะศิษย์สร้างถวายท่านอยู่เสมอ เพื่อขอบารมีให้ท่านแผ่เมตตาอธิษฐานจิต เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้นำไปสักการบูชา มีหลากหลายรุ่นด้วยกัน และเมื่อปีที่ผ่านมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีคณะศิษยานุศิษย์จัดสร้างพระปิดตามีโชคมีลาภ ยันหลวงปู่ศรีมหาวีโรรุ่นแรก ประกอบด้วยเนื้อทองคำเงินนวโลหะแก่เงินสำริดทองแดง และชนิดเป็นช่อหลายองค์ พร้อมกับรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกประกอบด้วยเนื้อทองคำเงินทองแดงทองเหลืองและจินตะกัว พระรุ่นนี้ส่วนใหญ่ผู้เป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดได้พากันทำบุญบูชาจนหมดไปจากวัดในเวลาไม่กี่วัน